สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ คลิปนี้อยู่สูงสูงพี่น้อง <laughs> อยู่สูงอยู่ไสว่าสันอยู่ที่ผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เป็นอย่างคือมาฮอดนี้ สาวน้ำยืนมาจากสุโขทัยค่ะพี่น้อง สองสามมือแล้วพี่น้องค่ะที่สาวน้ำยืนบ่ได้ตามอีหลาอุ๋งอิ๋งบ่ได้ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไป ที่กรุงเทพมหานครไปไปที่แสดงต่างๆตามที่คิวงาน ในภาคกลางนั่นละพี่น้องคะ
ภาคกลางภาคตะวันออก
เพราะว่ากะหนึ่งวันที่สองนี่ลูกสาวจะประถมนิเทศจะเปิดเทอมแล้วจังซี่นะคะก็บ่ทันเปิดเทอมดอกพี่น้องแต่ว่าจะมีปฐมนิเทศวันที่สองแล้วก็มีธุระขึ้นไปทางสุโขทัยนะคะ อ่าไปบ้านคุณสามีมาก็เลยตอนนี้อยู่ในช่วงจะเดินทางกลับอุบลค่ะพี่น้องบรรยากาศดีดีฝนตก ตกทั่วไปเลยเด้เนาะ
มาแต่พิษโลกแหละ
ติดตามคลิปอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งคลิปนำไอ้การใช้อยู่พ่อการชัยวิไลศิลป์ขอบคุณได้หลายมื้อแรงเล่นขี้ตมเนาะ <laughs> บ่มีดอกพี่น้องก็คือฝนตกผ่านไปแล้วเขาก็จะหยุดแล้วเขาก็คงจะให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ทำการแสดงแบบเต็มที่มื้อแรงนี้นะคะซึ่งสอนงานก่อนหน้านี้พี่น้องก็ได้ม่วนซื่นกัน ก็ติดตามกันมาสาวน้ำยืนนี่ติดตามมาล่าสุดก่อนพ่อโจ กับอีหลาอุ๋งอิ๋งจะปล่อยเพลงเนาะ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดอยู่หนองม่วง
ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกอู้อยู่หนองม่วงหนองครก
อยู่หนองม่วง แม่น
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
แม่น
ม่วนกรุ๊ปทีบมื้อนั้นพี่น้องก่อนปล่อยเพลง
เปิดเพลงเด็ก
ดึงเขาให้ให้พ่อแน่ เพิ่นเปิดได้มื้อนั้นเนาะเปิดหลายเที่ยวเลยนะ
สามเที่ยว
เออเปิด สามสี่ เที่ยวม่วนกันพี่น้องคะแล้วก็หลังจากเพิ่นปล่อยมา
เช้ามา
อ่ามือ มืออื่นเช้ามาเพิ่นก็มาปล่อยเพลงสามโมงเช้าเนาะ ก็มีพี่น้องเฮาเป็นกำลังใจแชร์ไป หนึ่งล้านสามแสนวิวในหนึ่งวันบ่ธรรมดาดอกพี่น้องคะในยุคสมัยที่ยอดวิวหายากยากคือสาวน้ำยืนนี่ <laughs> ยอดวิวหายากยากก็เลยเป็นที่มาเด้อพี่น้องเด้อหลายคนถามว่าบ่ได้ตาม ลูกสาวไปกทมบ่ว่าซั่นบ่ค่ะรอบนี้บ่ได้ตามเด้อนี่นี่นี่ลูกสาวอีหลีอยู่นี่พี่น้องนี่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 สวัสดีค่ะน้องแพงนั่นส่งผมมาแล้ว มาหนึ่งลิซ่าทำยังไงนะถึงจะน่ารัก
ส่งผมมหนึ่ง
<laughs> นี่ทรงผมน่ารักนะลูกน่ารักอ่ะน่ารักนะคะนี่ลูกสาวค่ะน้องแพง ส่วน เสียงหยัง
นกนก
นกบอกส่วนนี้ลูกชายนะคะน้องฮักน้องฮักกับน้องแพงสวัสดีครับค่ะ พาเพื่อนแวะกิน กินอีหยังอุ่นๆพี่น้องพอดีฝนตกนะคะก็เลยมาที่
ชาบู สวัสดีครับ
ชาบูผาซ่อนแก้ว
มือกล้องมือกล้อง
นี่คือมือกลองสาวน้ำเยินนะคะ
มือกล้อง
ส่วนผุนภูเขาพี่น้อง
ให้ดูวิว
อ่า
วิวสวย
บรรยากาศหลังฝนตกยามแลงๆ
พาเพื่อนมากินข้าว
มาเด้อค่ะบ่แม่นข้าวดอกพี่น้อง
ก่อนเปิดเทอม
เพิ่น
มันอยากกินอุ่นๆ
อ่าเพิ่นอยากกินอุ่นๆ
อุ้ยสุดยอดเลยวิว
ก็เลยมากินชาบูจักเห็นเป็นจังไดเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เห็นสุดยอดเลย
นี่คือวิวบรรยากาศที่ผาซ่อนแก้วหลังฝนตก ห้าโมงแลงกว่าๆหกโมงแลงนี่แหละเนาะหรือจักโมงบ่ฮู้ตอนนี้บ่ได้เบิ่งนาฬิกาพี่น้อง
เบิ่งให้
ค่ำค่ำ
ตอนนี้หกโมงครึ่งเอ้าหกโมงครึ่งเนี่ยนี่
เอ้าคือแจ้งแท้
ยังยังไม่ยังไม่นั่นเลยนะนี่หกโมงครึ่งนะ
เอ้าเพิ่นว่าห้าโมงแลงว่าซั่น
หกโมงยี่สิบหกอ๋อนี่
หกโมงครึ่ง เฮานึกว่าแต่ห้าโมงแลง
โอ้
อู้บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง
ยังไม่ค่ำเลย
บรรยากาศดีแฮงหลังฝนตก ค่ะ ที่ผาซ่อนแก้วนี่เป็นเทื่อที่สองที่สาวน้ำยืนได้ขึ้นมาหมองนี่ เทื่อหนึ่งนั่น
มาค่ำๆ
มา
มาไหว
มากำคำมาเวียนเทียนนำเพิ่น
มาเวียนเทียน
วันหยังจำบ่ได้มื้อนั้น
วันมาฆะหรือวันอย่างนี้ตอนนั้นวันพระใหญ่แม่แม่
จะไปสุโขทัยเนาะมื้อนั้นเนาะ มื้อนั้นจะไปบ้านคุณสามีที่สุโขทัยก็แวะหม่องนี้พอดีเห็นเพิ่นเวียนเทียนกัน ก็แวะมาเวียนเทียนนำเพิ่นพี่น้องทางผาซ่อนแก้วพุ่น นะคะ มื้อนี้ก็ แวะขากลับค่ะมื้อนี้จะกลับไปที่อุบลนะคะ เป็นเหตุผลว่าตอนนี้เป็นหยังคือบ่ได้ตามอีหลาอุ๋งอิ๋งไป ไป
ไปทางภาคกลางภาคตะวันออก
ทางภาคกลางนะคะก็คือมีธุระภารกิจส่วนตัวนี่แหละพี่น้องคะ หลายอย่างก็คือสาวน้ำยืนเว้าไปนั่นละต่อไปอาจจะ ได้เห็นเฮาไปถ่ายคลิปหน่อยลงแต่ว่าอาจจะมีอย่างอื่นเสริมมาอาจจะเป็นการเว้าจาทักทายกันหลายขึ้นกะฝากพี่น้องติดตามคือเก่าในเด้อค่ะติดตามหลายกว่าเก่าก็ได้ <laughs> ติดตามหลายกว่าเก่าก็ได้แต่ยังคงมีคลิปฝากตอนคือเก่านี่ละพี่น้องคะแต่อาจจะบ่ได้ตามทุกงานแต่ถ้างานใดได้ตามก็จะพยายามเก็บคลิปไว้เราอาจจะนำเสนอที่หลังซึ่งหลายๆท่านก็เป็นห่วงสาวน้ำยืนก็ต้องขอบคุณหลายๆหลายๆท่านเป็นห่วงว่าลงคลิปซ่ามันได้ยอดวิวหน่อยเด้ค่ะสาวน้ำยืนก็เลยว่าบ่แม่นดอกถ้าพี่น้องมาซอยเบิ่งลงซ่าก็ได้หลายคือเก่า <laughs> ก็ขอบคุณแมนอยู่ค่ะแมนอยู่พี่น้องลงเร็วก็มีโอกาสคนมาเบิ่งหลายกว่าแต่ว่าก็ด้วยความบางเทื่อก็ต้องเก็บคลิปไว้ลงในมือถัดๆไปนำมือใดเฮาบ่ได้บ่ได้ไปถ่ายก็จังจะได้มีอีหยังให้พี่น้องเบิ่งนั่นนะค่ะก็เลยอาจจะต้องทยอยเฮ็ดไปเด้อพี่น้องเด้อกะทำความเข้าใจแบบนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนั่นล่ะเพิ่นก็อยากให้ได้ยอดวิวได้หลายอ่าได้เงินค่าคลิปได้หลายแน่สิได้มีค่าอ่าค่าน้ำมันรถตามไปถ่ายบ่อยากได้ล่ะพี่น้องคะก็โอนมาโหลดก็ได้ <laughs> เว้าหยอกเว้าหยอก ย่านบ่มีค่าน้ำมันรถตามไปถ่ายอีหลาอุ้งอิงตามไปถ่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องก็โอนในโลดก็ได้เด้ล่ะเนาะเออเอาไว้เว้าหยอกเดี๋ยวพี่น้องโอนอีหลีก็รับอยู่ค่ะ <laughs> เว้าหยอกเว้าหยอก ก็คือเข้าใจอ่าเข้าใจพี่น้องเป็นกำลังใจว่าเราก็ตาฮักตาฮักเราก็บอกว่าว่าอัน บ่กดข้ามโฆษณาเลยได้ว่าซั่นอู้ถ้ามันยาวก็กดโลดพี่น้องค่ะลางเทื่อมันอาจจะเสียอรรถรสในการที่เฮาติดตามคลิปก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องก็คือ ได้แน่อ่าอาจจะบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่าถือว่าได้ก็ถือว่าขอบคุณแล้วนะคะขอบคุณในน้ำใจพี่น้องแล้วที่มาซอยกันเบิงซอยกันแชร์กันนี่แหละค่ะเป็นกำลังใจว่างๆอาจจะลงช้าลงเร็วพี่น้องก็มาเป็นกำลังใจแต่ว่าช่วงนี้ดีใจดีใจพี่น้องดีใจที่ อ่า ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นหลายพี่น้องก็เบิ่งคลิปแล้วก็ใน YouTube นี่รู้สึกว่ายอดวิวจะ
ดีขึ้น
จะเพิ่มขึ้นดีขึ้นนะคะก็ต้องขอบคุณได้หลายเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวแต่ว่าก็จะมีข่าวคราวมาฝากมาเว้าบอกกันไปนี่ล่ะเนาะช่วงนี้ก็อยู่ในเพลงใหม่ของอีหลาอุ๋งอิ๋งของบอสโจเพิ่นพ่อโจ ตอนนี้เพิ่นเอามาเล่นหน้าเวทีแล้วแต่ยังบ่ทันมีโอกาสได้ถ่ายเลยพี่น้องสาวน้ำยืน
วันที่สามวันที่สามจะพาไปโคราช
อุ้ย มือกล่องวันที่สามที่ว่าไปโคราชว่าซั่นเดี๋ยวจะเอาลองเบิ่งว่าจะไปได้บ่หรือจังใดนะ
สามสี่ห้าหก
เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ถ่ายหน้าเวที
แม่น
นึ่งข้าวให้พ่อแน่เลยเนาะเพิ่นเล่นมาหลายสองคืนแล้วมะ แม่นบ่ สองคืนแล้วได้เพิ่นเล่นสดๆหน้าเวทีเห็นลูกฮวกมาเต้นสองคืนแล้ว
อืม
อุ้ยอยากถ่ายลูกฮวกแฮง ว่าสิไปลักเอาคลิปพ่อนนท์อยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> เกรงใจแต่แต่น้องเพิ่นน่ะฮักนะเสี่ยนนท์นี่ต้องขอบคุณได้หลายเพิ่นบอกเอาเลยเอื้อยเอาเลยเอื้อยแต่ด้วยความน้องเทือก็เกรงใจค่ะบอกว่าเอาเลยเอื้อยเอาเลยเอื้อยแต่ว่าขอให้เฮ็ดคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์
เอาเลยมันนะ ทุกก่อนลูกทุกก่อน
แต่ด้วยมารยาทเนาะเฮาก็ลางเทื่อเฮาก็เกรงใจกันอยู่เพราะว่าเฮาก็อยากถ่ายเองนะคะพี่น้องแต่จริงๆเอามาถ้าเราให้เครดิต แล้วก็มาเฮ็ดในทางสร้างสรรค์ทุกคนก็ยินดีคือว่านั่นล่ะ เพิ่นก็เคยเว้าอยู่ว่าเอื้อยเอาเลยได้เลยจังซี่นะคะก็ต้องขอบคุณเนาะเสี่ยนนท์นี่ก็สุดยอดผู้หนึ่งด้วยกันพี่น้อง ใน ที่เฮาสัมผัสมาเอาจังซี่ซะ สองเดือน ร่วมสองเดือนที่ผ่านมา กับการติดตามอีหลาอุ๋งอิ๋งติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าถามว่าสาวน้ำยืนประทับใจหยังแน่ อันดับแรกเลยนี่คือประทับใจตั้งแต่เจ้าของวง เนาะตั้งแต่คุณแม่สุภาพตั้งแต่ บอสโจสอนุชมิตรภาพมองนี่ ที่น้องให้นะคะที่คุณแม่ ที่ทุกคนแล้วก็ประทับใจสมาชิกทุกคนที่สาวน้ำยืนได้สัมผัสนี่ บอกได้เลยว่ากัลยาณมิตรนี่พี่น้องค่ะบ่ต้องพ้อกันดนก็ได้เด้ค่ะ คือมันสัมผัสได้จาก จากเทื่อแรกที่เฮาทักทายกัน รอยยิ้มที่เฮามีให้กันเนี่ย บ่จำเป็นต้องว่าอุ้ยคบมานานแล้วสิบปียี่สิบปีถึงถึงทั้งๆที่เฮารู้จักมาดนและล่ะแต่ว่าแต่ว่าการท ที่มาเห็นบางท่านนี่เนาะแม่นอยู่พอยงยุทธอาจจะเห็นมาโดนแล้วจังซี่นะคะแต่ว่าบางคนที่เฮารู้จักใหม่ๆนี่น้องนุ่งนะอุ้ยพี่น้องแต่ละคนนี่กับสาวน้ำยืนนี่สาวน้ำยืนถือว่ามีแต่กัลยาณมิตรนะ
นั่นเถื่อเขาก็ประกล้าศไปทักเพิ่นเนาะเขาก็เกรงใจว่าว่าเพิ่นคือ
แม่น ลางเทื่อเฮาก็เกรงใจน้องๆจาก
บ่กล้าไปทัก
เหมือนน้องแก้มนี่อีกผู้หนึ่งน้องแก้มนี่บอกว่าอุ้ยเอื้อยเขาไปเล่นนำหนูในเต็นท์ก็ได้
แต่แก้มนี่ใจดีแม่น
ซึ่งเป็นอีหยังที่สาวน้ำยืนบ่กล้าเข้าไปแต่ว่าน้องบอกว่าอุ้ยเอื้อยเขาไปโลดไปเล่นนำหนูอยู่หันก็ได้แต่ว่าเฮาก็เกรงใจน้องแต่นี่น้องบอกอีหลีน้องน้องเชิญอีหลีนะคะกัดน่ารัก
แก้มจังซี่ฮอดดี้จังซี่ฮอดดี้นี่เห็นว่าแต่เห็นไกลๆก็ไหว้มาก่อนเลยได้ฮอดดี้นี่แม่น
น้อง แม่น น้องฮอตดี้นี่เนาะพระเอกฮอตดี้เนี่ยแต่ถ่ายคลิปเพิ่นหน่อยเด้ มื้อนั้นเพิ่งได้ถ่ายมหกรรมลำเพลินเนื่องจาก
ลิขสิทธิ์
เนื่องจากว่าเพิ่นฮ้องเพลงลิขสิทธิ์หลายเออ
ลิขสิทธิ์แม่น จริงๆอ่ะอืม
กับ เฮาอยากถ่ายทุกคนนะเออมีหลายคนบอกว่า บอกว่าเป็นหยังสาวน้ำยืนคือถ่ายผู้นั้นผู้นี้จริงๆก็คือเราสามารถถ่ายได้เดี๋ยวเด้อมันสั่นแฮงพี่น้องอันพอดีโต๊ะเพิ่นมัน
แป๊บนึงยกอันนี้ขึ้นก่อน
เดือง คือถ้าถือเอานี่จะบ่สั่นแต่ถ้าเราวางโต๊ะเนี่ยจะสั่นภาพจะสั่นแน่เด้อค่ะเบิ่งหันพี่น้อง
โอเค วางลงเลย เอาว่าวางไว้ข้างล่าง
จริงๆนี่สาวน้ำยืนคือบ่ได้มีบ่ได้มีว่าเจาะจงเป็นแฟนคลับไผเราจะถ่ายไผได้พี่น้องคือถ่ายได้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วสาวน้ำยืนบ่ได้มีอีหยังกับผู้ใดคือลูกๆว่าลูกคอกจังซี่ทุกคนก็คือเฮาก็ฮักแพงทุกคนมีโอกาสถ่ายตลอดพี่น้องผู้ลางคนว่าเอ้ากูเมื่อยเจ้าคือมาถ่ายปลาลูกคอก
อืม
คือสาวน้ำยืนก็ถ่ายมาดนแล้วนะถ่ายน้องมานะถ่ายต้นน้ำต้นน้ำนี่ถ่ายตั้งแต่มื้อแรกมาออดิชั่น พี่น้องต้องว่าจังซี่บางคนอาจจะบ่เห็นคลิป
แต่ว่าลางที่น่ะปลาลูกคอกกับฮ้องเพลง
แต่ ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์แม่น
สาวน้ำยืนจะจะเอาเพลงลิขสิทธิ์ลงหน่อยแฮงพี่น้องเพราะว่าห่วงช่องย้านเขาเจ้าลบช่องอะนะค่ะเพราะฉะนั้นก็จะก็จะถ่ายเบิดเด้อพี่น้องบ่ได้บ่ได้เลือกเด้อ
เอาลงมาได้
เพลงอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ถ่ายลูกๆปลาลูกคอกก็ถ่าย ถ่ายเบิดแดนเซอร์
นางฟ้าจังซี่ ปันปันจังซี่เขาก็ถ่ายแต่ว่า
ถ่าย
พอลงปุ๊บเหลืองขึ้นเลย
โดนลิขสิทธิ์ก็ก็จะลบออกลางเทื่อก็ก็จะบ่ได้ออกมาแต่จริงๆแล้วค่ะ ถ้าเห็นไผถ้าเพิ่นว่างสะดวกก็ถ่าย พอยงหยุดยังถ่ายเลยเนาะ
คนยืดแล้วเราสิเว้าเด้เพลงนี้ลิขสิทธิ์เด้อเราสิเว้าก่อน
อ่าพอยงหยุด
<laughs> คนยืดเราดีแฮง
พอยงหยุดก็ถ่ายพี่น้องถ่ายเบิดนะคะสาวน้ำยืนติดตามนี่หมายถึงว่าติดตามทั้งอีหล่าอุ๋งอิ๋งติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งทุกคนสมาชิกในวงนะคะบ่ได้ว่าถ่ายผู้นั้นแล้วสิบ่ถ่ายผู้นี้ถ่ายเบิดเด้อพี่น้องมีผู้นึงมาตอบให้สาวน้ำยืนน่ะขอบคุณได้หลายถ่ายโลดเพิ่นว่า ถ่ายโลดว่าซั่นแล้วก็อีกผู้นึงโอ้มีสองคนเนาะมาตอบให้เพิ่นได้เบิดนั่นล่ะถ้าคลิปใดเพิ่นได้เงิน แต่จริงๆบ่บ่แม่นว่าจะจริงๆทุกคนถ่ายก็คือนั่นแหละเนาะมันก็มีมันก็มีรายได้อันนี้บ่ปฏิเสธพี่น้องแต่ถ้าถามว่าเราถ่ายใครบ้างถ่ายเบิดพี่น้องสาวน้ำยืนเป็น เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไม่อยากให้แบ่งแยกจริงๆอ่ะ
แม่นบ่ให้แยกว่าเป็นแฟนคลับไผ
ไม่อยากให้เลือกที่ รักมักที่ชอบนะ
แม่นคือเป็น
คือน้องๆในวงเขารักกันอยู่แล้ว
เขาน่ารักทุกคนพี่น้องสาวน้ำยืนก็เห็นถ้ามีโอกาสก็ถ่ายทุกคนนะคะให้เป็นจังซั่นเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าอย่ามาอันเอาสาวน้ำยืนไปเป็น เอฟ ซี ของผู้นั้นแล้วบ่ให้ถ่ายผู้นี้เด้บ่ได้เด้ <laughs> สาวน้ำยืนบ่ยอมเด้ถ่ายเบิดนี่ล่ะเนาะเออเห็นผู้ใดสะดวกน้องอังเปาจังซี่เพิ่นก็น่าฮักเพิ่นเห็นนี่เพิ่นก็บอกมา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 ถ่ายมาถ่าย <laughs> คือคือเหมือนย่านเอื้อยบ่ได้คลิปน้องเห็นน่ะน้องเห็นน้องจะควักมือเอิ้นเลยนะซึ่งบรรยากาศตรงนั้นเฮาก็ต้องขอบคุณเนาะและทุกคนพี่น้องน้องๆเห็นนี่น้องๆย่านแต่เฮาบ่ได้คลิปบางเทื่อเฮาเกรงใจน่ะน้องๆก็จะควักมือเอิ้นเลย
ไปการใช้จังซี่เนาะ
แม่น
ได้ละบ่คลิป
ไอ้การใช้นี่ต้องถามเลยยามเห็นหน้าได้คลิปยังมื้อนี้คือเป็นห่วงเฮาเพราะว่าเฮาเดินทางไปนำก็อาจจะเข้าใจว่าเฮามีค่าใช้จ่ายพี่น้องทุกคนก็เลยแบบอยากซอยก็ต้องขอบคุณหลายๆอวยกล้องมาหานี่ก็ซอยเต็มที่ล่ะค่ะพี่น้องอวยกล้องมาหาเพิ่นก็ฝากในช่องเพิ่นนี่ก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคลิปนี้บ่มีหยังเด้สิเอิ้นพี่น้องมากินชาบูนำ <laughs> คุยกันเล่นๆพี่น้องว่าเป็นหยังคือบ่ได้ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปไปถ่ายคลิปนะคะก็คือมีภารกิจส่วนตัวนี่แหละอยากนำสาวมหนึ่งนี่แหละ
เอาลืม ลืม
จ้า
ว่าถึงนางเอกใหม่แน่เป็นจังไดอ๋อ
โอ้น้องออมแอมละไมแสงทอง่
คอมเมนต์มาแน คอมเมนต์มาหลายๆแน่
อ้าวพี่น้องเบิงเบิงน้องออมแอมละไมแสงทองแล้วเป็นจังใดแน่คือขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่สาวน้ำยืนยังบ่ทันมีโอกาสได้เห็นน้องแต่ถามว่าในชีวิตนี่เฮาพบผ่านเฮาเจอน้องเฮาเห็นน้องมาตั้งแต่น้อยๆแล้วพี่น้องคือมีโอกาสได้เห็นได้รู้จักน้องตั้งแต่สมัยน้องเรียนอ่ามราชภัฏแล้วนะคะก็น้องมีความสามารถหลากหลายโดดเด่นแต่ก็อยากฟังคอมเมนต์เนาะ
เฮาว่าท่านเห็น เอาไหม อืม
จากพี่น้อง
หอยลูกหอยแพงหอย
สองคืนแล้วเด้ อ่าสองคืนแล้วที่น้องสาวคนสวยละไมแสงทองนี่เพิ่นเพิ่นขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะนางเอกใหม่ของเขาเป็นจังไดพี่น้องมักประทับใจมองใดลองคอมเมนต์สู่กันฟังเนาะส่วนหน้าเวทีถ้ามีโอกาสสาวน้ำยืนก็จังจะได้ทายน้องในโอกาสต่อๆไปเด้อพี่น้องคะรอบนี้บ่ได้ลงไปกรุงเทพ <laughs> บ่มีคลิปน้องมาฝากนะคะ
รอบนี้ไม่ได้ไปกรุงเทพ
ยกเว้นเป็นลักเอาของผู้อื่น
รอบนี้ไม่ได้ไปกรุงเทพเนี่ยเขามีแต่ของดีเด้
ค่ะ มีแต่ของดีออกมาโชว์เลยที่ออกนี่โอ้ยเสียดายพี่น้องกะ
อืม โธ่ใหม่เนาะเพลงใหม่อืม
ตามสภาพเออโชว์ใหม่เพลงใหม่นางเอกใหม่
อืม
อ่ะพี่น้องมักประทับใจมองใดกะลองคอมเมนต์
ลูกสาวก็มีแต่ชุดใหม่ๆ
อ่ะขอให้คอมเมนต์ค่ะสร้างสรรค์เด้อพี่น้องเด้อขอให้สร้างสรรค์คือมักบ่มักนี่เฮาเฮาเฮาได้อยู่แต่ว่าอย่าใส่คำรุนแรงอ่า มักแบบใดบ่มักแบบใดเฮาคอมเมนต์ได้อยู่แต่ขออย่าอย่าใส่คำรุนแรงนะคะคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาคือว่าเนาะอ้าวนะบรรยากาศป๊าดเกือบทุ่มหนึ่งพี่น้องคะที่ผาซ่อนแก้ว
ทำไมไม่ข้าม
คือบ่มืดเหรอ
หกโมงสามสิบแปด
อากาศดีแห้งพี่น้องยิ่งสูงยิ่งหนาว
หกโมงสามสิบแปด
อากาศดีแห้งหลังฝนตกป๊าดเนาะพี่น้องเอ่ยกินลมอีหลีตอนนี้ลมแห้งกินลม
ชมภูเขา
ชมวิว ชมวิวบ่ได้กินดอกชาบูมื้อนี้
ลูกกินเบิดละ
เป็นหยังแม่อ้วนแล้วบรรยากาศดีหลายนะพี่น้องค่ะ
ขึ้นมาไหว้พระเด้อเพื่อนมีโอกาส
มีโอกาสขึ้นมาไหว้พระเด้อพี่น้องเด้อผาซ่อนแก้ว
บ่ไกลได้อล่ะเนาะจากห้างใหญ่
หรือบ้านผู้ใดวะนี่เอาบ้านใครนี่
เออบ้านใครอยู่แถวนี้เอาคอมเมนต์มาสิมีเอฟ
คอมเมนต์ในเด้อเอฟซีสาวน้อยอ่า
ซีไหม
เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งคอมเมนต์มาเบิ่งบ้านผู้ใดนี่บ้านไผเนาะ
นี่มือกองอุ้ยมือกล้อง
<laughs> สิเอื้อนตากล้องก็ดูเฒ่าไปนะ <laughs> ตากล้อง
อีกอย่างเอ่อเห็นหลายๆเวทีเนาะ
จ้ะ
เวลาคนไปขอจับมือเนาะลูกสาวจังซี่เนาะ
อุ้ยอย่าบืยมืออีหล่าข่อยเด้อ
มีทั้งหยิกมีทั้งบีบแต่ว่าจริงๆผมผมอยู่หน้าเวทีน่ะผมผมก็
เออ
safe อยู่นะแต่ว่า
ระวังอยู่
บ่ทัน
บ่ทันพี่น้องขลาดใส่กับบ่ทัน
มี มีงานหนึ่งน่ะที่ที่หยิกมือน้องอ่ะ
จ้ะ
แล้วน้องก็บอกว่า
ยืนประกบเลยเลยค่ะพี่น้องงานนั้น
อัน อ่า ผมอยู่ข้างหลังเด้แต่ผมบ่ทันกล้าเฮ็ดหยัง
จ้ะ
แต่ว่าน้องก็บอกว่าอ่าปล่อยมือหนูก่อนแน่หนูเจ็บเพิ่นเพิ่นหยิกอ่ะ
เพิ่นหยิกเนาะ
เพิ่นหยิกแล้วเพิ่นก็พอน้องเว้าปุ๊บเพิ่นก็ชี้หน้าเลยเด้
เออ
ชี้หน้าชี้หน้าแล้วก็ถอยถอยมันก็ชี้หน้าก็มองหน้าน้องเนาะน้องก็ตกใจ
จ้ะ
พอตอนนี้เพิ่นก็
พอน้องแจกเสื้อ
เดิน เดี๋ยวเพิ่นก็เดินไปอยู่หน้าลำโพงเนาะ
จ้ะ
เจ้าของก็ขยับตามไปเลยขยับตามไป
เพิ่นคิดว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบพี่น้อง
ขยับขยับตามไปเพิ่นก็ไปอยู่หน้าลำโพงปัตตานีพอพอไปอยู่หน้าลำโพงแล้วอันน้องแจกเสื้อเนาะลูกสาวแจกเสื้อ
จ้ะ จ้ะ น้องแจกเสื้อเสียนนท์
เออแจกเสื้อปุ๊บ
<laughs> ข
แจกเบิดแล้วเด้
อย่างดูดูเข้าไป
แจกเบิดเพิ่นเดินมาเลยเดินมาหน้าพี่เดินริ้วริ้วริ้วมาเลยเอ้าเขาก็ประกบหลังมาเลยนะนะว่าว่าเพิ่นจะมาเห็นอย่างนั้นนะ
เขาก็ตกใจเนาะ ที่ไหนได้ขอเสื้อเนี่ยจ้ะ
เพิ่นมาถึงเพิ่นก็มายิ้ม ขอเสื้อในจ่าจักโต
โอ้จริงๆก็มาจากความฮักกันล่ะลางเทื่อก็
แม่แต่ละคนก็
อาจจะฤทธิ์แอลกอฮอล์
อ่าอ่าอาจจะเมาอาจจะมึนเออ
อาจจะเมา อาจจะเลยอาจจะเผลอหยิกน้องจังซี่ก็อย่าเผลอดูเด้อ
เฮาตำหนิผู้ใดเฮาตำหนิผู้ใดก็บ่ได้ดอกถ้าเกิดว่าถูกดึงหรือถูกหยังมันเกิดแบบปัจจุบันทันด่วนอีหลีน่ะนะแม่น
อ่า แม่นขนาดเฮาก็ระวัง
ปึ๊บเลยจังซี่น่ะนะอ่า
ผู้เฮาถ่ายคลิปอยู่ทางหน้าเฮาก็เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้องแฟนสาวน้ำยืนนี่จะเบิ่งเบิ่งสังเกตตลอดแต่ว่า
แม่น แต่ว่าแต่ทำไม่ทันอ่าไม่ทันหรอก
เอาบ่ทันพี่น้องเอาบ่ทันเขาก็ไปหยิกอีหล่า
เราเราตำหนิใครไม่ได้ตำตำหนิข้างบนก็ไม่ได้
จ้ะ สรุปก็คือ
อ่ะ
ฮักก็ฮักพี่น้องอย่าหยิกเด้อ
เออแม่นก็เบิ่งเอาเนาะ
พี่ตนอีหล่าเออ
แห้งโตนี่น้อยน่ะมื้อนั้นดึงกับตกเวที
โอ้ยเนาะเอา
แขนเสื้อดำๆมันเนาะ <laughs> อยู่หนองเข็ง
จ้ะ จ้ะ ฮักลางเทื่อก็ฮักแฮงโพดน่ะนะ ฮักจนสิลากลงเวทีนำจังซี่เนาะก็อย่าเฮ็ดเถาะพี่น้องค่ะก็ขอไว้
จริงๆก็น่าจะเมานำล่ะดูจากอาการแต่ละคน
อะ จ้ะ เอาว่าสิคุยเล่นๆพี่น้องมาคือสิบแปด สิบเก้านาทีแล้วบัดนี้จ้ะ
บ่ โอ้
เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะบ่มีหยังหลายว่าซั่นถ่ายบรรยากาศดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งที่ผาซ่อนแก้ว ต่อไปก็อาจจะมีทักทายกันแบบนี้หลายขึ้นเนื่องจากว่า ถ้าบ่ได้ตามทุกทุกหม่องแล้วเด้พี่น้องค่ะลูกสิเปิดเทอมแล้วเฮ็ดจั่งใดได้มีลูกยามเฒ่าเนาะ
จะเห็นแต่มือกล้องก็ได้ต่อไป
ยังลูกน้อยอยู่ <laughs> ลูกยังน้อยอยู่
พนักงานอาจจะเห็นแต่มือกล้องก็ได้
โอ้ยให้ไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยย้านผู้สาวมาลากไป <laughs> โอ้ยเป็นตะเบิงเนี่ยก็ใครมาสิว่าเนาะเอา ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปคลิปนี้สบายๆนะคะ เว้าให้ฟังว่าเป็นหยังคือบ่ได้ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปนะคะจ้ะขอบคุณค่ะเดี๋ยว กิน น้ำเพิ่นจะค่ำก่อนพี่น้องอุ่นๆเนาะอากาศอุ้ย เย็นดีอีหลี มันซ่อนเนาะ
โอ้จะทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่น่าเลยเนาะ
จ้ะอากาศดีแฮงขอบคุณค่ะพี่น้องคะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะคนสวยนะ
สวยได้ใคร
สวยได้แม่ <laughs>